นี่ครับทุกคนเกมแจกวินิซิอุสฟรีนะครับปีกตัวโกงของ patch นี้นะ ไปดูกันเลยครับว่าจะเก่งขนาดไหน สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop เลยครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นวินิซิอุสให้ดูนะครับ เป็นวินิซิอุสตัวแจกฟรีนะครับในกิจบัลลงดอร์นะอันนี้ก็การล็อกอินประจำวันครับก็มีการทำภารกิจนะแล้วก็แจกวินิซิอุสฟรีครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะวินิซิอุสหรือจะเอาฟอร์เรนเวียตนะครับผมก็เลือกวินิซิอุสมา ก็แนะนำให้เอาวินิซิอุสนะครับเวียตไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่วินี้ก็คือมันโกงเลยครับสำหรับ patch นี้ meta นี้นะครับวินี้สับโคตรพุ่งครับ และวินี้ร่างนี้เนี่ยผมขออนุญาตนะครับเล่นเป็นเม็ดเทานะตัวนี้นะขออนุญาตเล่นเป็นเม็ดเทาเทน30นะครับสำหรับวินิซิอุสไปครับ ไส้ในตามนี้เลยวินี้ก็ส่วนสูง176ครับน้ำหนัก73เท้าเป็น45ครับเหมือนเดิมตัวนี้ พลังงานครับ 4.5 ดาวท่า skill 5 ดาวครับ ถ้าเกิดว่าใครได้วินี้มาแล้วเนี่ย และขาดปีกซ้ายเล่นจริงๆนะครับ ก็สามารถตีเม็ดเล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเม็ดส้มนะครับ ก็มาอัพการเลี้ยงบอลได้นะตัวนี้นะ ประมาณนี้ครับ ก็วินี้ตัวนี้นะครับ มันจะคล้ายกับวินี้ตัวนี้นะที่ผมมีนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับจะคล้ายกับตัวนี้เลย วินี้ร่างทองนะครับ จะวิ่งไวกว่านะ ส่วนวินี้ร่างนี้เนี่ยยิงคมกว่านะครับ อ่ะ เทียบกันแค่นี้เลย ไส้ในตามนี้ครับสำหรับวินิซิอุส วินิซิอุสตัวนี้นะครับ โคตรครบเครื่องครับ speed ดียิงคม คุมตำแหน่งดีครับ จ่ายบอลพอได้ แล้วก็นี่ครับการเลี้ยงบอลคล่องมาก ข้อเสียคือความบางครับ เป็นทุกร่างวินิซิอุสแต่ว่าลูกดื้อมีนะครับตัวนี้ คุณสมบัติครับไม่ยิงปั่นโค้งยิงไกลนะครับ work rate สูงสูงครับตัวนี้ มาแล้วจะเก่งขนาดไหนไปดูกันเลยครับ Let's go มาทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ แล้วเรามาดูกันวินิซิอุสจะเก่งขนาดไหนนะ ขอย้ำอีกทีนะครับ ขออนุญาตเล่นเป็นเม็ดเทา เพราะว่าถ้าเกิดให้ผมตีขึ้นจริง ๆ มันไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มสำหรับผมนี่แหละครับ เพราะว่าแบบ ทีมผมมันก็ต้องการตัว OVR 112 113 เข้าทีมนะครับ ถ้าจะมาตีเม็ดเพื่อพวกตัว 108 เข้าเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไปครับ แต่โดยรวมนะครับ ถ้าตัวมันจะเก่งนะเม็ดเทาก็เก่งครับ เพราะปัจจุบันเทน 30 ได้ แต่นี่ครับวีนี้ครับมีความบางนะได้ฟาวมาก่อน แล้วมาที่จอร์ดเบสจอร์ดเบสจัดไปก่อนครับ 1 เม็ดโดยจอร์ดเบสนะครับ ช็อตเมื่อกี้นะครับกองหลังฝั่งตรงข้ามมัวแต่โวยกรรมการนะ หลุดตำแหน่งเลยครับอ้าวแล้วงี้ผมก็ได้ครองบอลอีกรอบนึงนะครับ แล้วมาที่วินิมาเดี๋ยวสับให้ดูครับวินิครับนี่ไงขนาดเม็ดเทานะครับ มันก็สับไปเหมือนกันนะ อย่าลืมนะครับนี่เม็ดเทาถ้าเม็ดส้มเม็ดแดงเนี่ยมันจะไวกว่านี้เยอะ นี่ครับวินิ เลนมาครับหนึ่งจังหวะแล้วหักมาปั่นโค้งครับลูกนี้โอ้โหติดควิชาครับสวย ก็วินิซิอุสนะครับเป็นปีกตัวนึงที่ผมชอบเล่นมากๆเลยนะ เล่นแทบทุกร่างครับ เข้ามือมากนี่ครับ และอีลาแล้ววิ่งนี่ความเร็วมันก็มีนะครับ ขนาดเม็ดเทานะ ไปครับแล้ววินิซิอุสครับ power shot ลูกนี้ครับโอ้โหไม่ตรงกรอบ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ก็มันแค่เม็ดเทาเนาะ มันก็แบบไม่ได้เก่งเท่าเม็ดแดงเม็ดส้มอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรครับ แต่ผมก็จะแบบรีดศักยภาพให้ได้มากที่สุดนะนี่ครับวีนี้ครับโอ้โหโดนชนว่ะ แล้วนี่ครับเปเล่ครับเปเล่ได้สับมาครับลูกนี้โอ้โห เปเล่หลุดแล้วครับแต่วินนี้วิ่งตามขึ้นมานะเอาเปเล่ยิงเองเลยก็ได้ครับไปยิงนิ่มๆครับเปเล่ วินนี้ผมยังไม่ได้ยิงเลยว่ะทุกคน เป็นปกตินะครับตำแหน่งปีกมันจะไม่ได้ยิงเยอะเท่ากองหน้าอยู่แล้ว แต่มันก็จะมีบางจังหวะนะครับที่วินนี้วิ่งแหลมขึ้นไปยิงนะ นี่ครับเดี๋ยวสำหรับเกมแรกผมจะให้ดูการยืนตำแหน่งของวินิซิอุสเป็นหลักนะครับเกมต่อๆไปเดี๋ยวผมจะเล่นเกมจริงให้ดู เล่นตามปกตินะครับ นี่ครับวินี้ครับจ่ายแล้ววิ่งครับวินี้ นี่ไงแล้วช่องนี้ครับวินิซิอุสเรียบร้อยครับ volley ไปนะไม่ต้องจับ โอ้โห ไม่รู้เรียก volley หรือเปล่าเรียกว่ายิงตามน้ำละกัน นี่ครับแล้วจ่ายมาครับซีดานแทงมาลูกนี้แล้ววินี้ครับยิงตามน้ำเข้าไป นี่ไงวินิซิอุสนะครับเป็นปีกที่หาช่องดีมากๆอย่าลืมนะครับนี่เม็ดเทา ถ้าเม็ดแดงเม็ดส้มนะครับหาช่องดีกว่านี้เยอะแล้วฝั่งตรงข้ามครับโอ้โห เลี้ยงเข้าโกตัวเองอีกละ ผมระเบื่อจริงๆก็มันมีบั๊กนะครับถ้าเลี้ยงเข้าโกเกิน3ลูกหรือยังไงนี่แหละแล้วก็กดออกนะครับมันไม่เสียดาวนะผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับผมก็งง ถึงว่าไปกดแรงอะไรเงี้ยเจอคนวิ่งเข้าประตูรัวๆนะครับ ไม่เป็นไรครับไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่า ไปกันต่อครับทุกคนเข้ามาในเกมแล้วนะครับนะเกมที่2ไปครับ ก็จากเกมที่แล้วนะครับคงจะได้เห็นการยืนตำแหน่งของวินิซิอุสแล้วนะครับก็วินิซิอุสตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ยืนริมเส้นจ๋าเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจังหวะที่เราได้บุกเนี่ยวินิก็จะตัดเข้ามาข้างในนะมา แล้วเดี๋ยวเกมนี้นะครับผมจะเล่นให้ดู ตามปกติเลยครับมา เล่นตามเกมจริงนะครับ จอร์ดเบย์ครับสับอ่ะฮะ อะไรวะสวย มาเรามาที่ซีดานครับซีดานมาที่เปเล่ครับเปเล่เปเล่ เปเล่ครับคึงไม้ซีดานครับซีดานเลนมาซีดานเอ้ยยิงติด ทิ่มไปดิสวยมากลูซิโอแล้วลูซิโอก็พาบอลขึ้นมาเอ้าจะจ่ายให้กุลลิตมันไปจ่ายให้วีนี้ทำไมวะ นี่ครับวินิซิอุสครับวินี้ครับให้มาที่เปเล่ครับเปเล่ให้มาวินี้ครับวินี้ครับอีลาสหลบมาเอ้ยไม่ได้แล้วนี่ครับวิ่งแซงแซง โอ้โหเอา เพิ่งเห็นนี่ว่าฝั่งตรงข้ามมันออก โอ้โหเกมต่อไปดีกว่า มาทุกคนเกมนี้เกมที่แล้วผิดพลาดเล็กน้อยนะครับฝั่งตรงข้ามออกผมไม่ได้ดูนะมา และเกมนี้ผมก็มาในแผนเดิมครับวินิซิอุสปีกซ้าย ฝั่งตรงข้ามครับอุ้ยนี่มันฟูลลิเวอร์พูลปะเนี่ย เกือบจะ full นะครับ แดนกลางกับแดนหน้าเหมือนจะเป็นลิเวอร์พูลหมดนะแต่มีแกเรตเบลครับหลุดมา ไปครับ โอ้โห ดูว่าสปาร์ต้านะครับ ไปครับวินิซิอุสมาที่กุลลิตครับ กุลลิตคึงมาก่อนครับกุลลิตให้มาที่เปเล่ครับเปเล่เลนมา นี่ไงวินีครับฉีกออกปีกนะครับฉีกออกปีก นี่ครับลิซาลาซูครับไหลมาให้วินิซิอุสครับ วินีครับหลุดมาตรงนี้แล้ว power shot ทำไมโอ้โห ไม่ปั่นเอาวะ <laughs> ติดเล่นไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ โอ้ยแล้วเหมือนผมจะโดนเลยปะเนี่ยแม็กอลิสเตอร์นะครับวิ่งขึ้นมาละ แม็กอลิสเตอร์ครับหยอดมาลูกนี้อุ้ยเกือบโดนครับลูซิโอแม่งโดดอะไรวะเมื่อกี้ มาครับวินิซิอุสก็ลงต่ำมากนะครับตัวนี้ work rate ก็เป็นสูงสูงนะครับลงต่ำมากลงไปช่วยเกมรับ นี่ครับแล้วเปเล่ครับเลี้ยงบอลขึ้นมาเองครับเปเล่ครับเปิดมาให้วินิซิอุสครับจะให้วินิซิอุสยิงแล้ววินิซิอุสเรียบร้อยครับโอ้โห แม่งโคตรปั้นครับทุกคน เปเล่ คือยิงได้ตั้งแต่แรกนะครับแต่ผมไม่ยิงนะผมเปิดไปให้วินิยิงเอาเด ก็แบบปู่ปั้นหลานนะครับ เอ้ยจอห์นบาร์นครับมาแล้วไง มาที่เวียสครับแม็กอลิสเตอร์ ตอเลสครับเจอราร์ดเอาสวยดีครับส่งงี้ เนี่ยสีดาครับมาที่กุลลิตครับแล้วมาที่เปเล่ครับ เปเล่ครับหักหลบหนึ่งทีครับแทงมาให้จอร์จเบสโอ้ยจอร์จเบสหาบอลไม่เจอ สวยครับโอ้โหสไลด์เก็บบอลได้จอร์จเบสขยันมากแล้วเปเล่ครับเปเล่สับขึ้นมาครับเปเล่ fake โอ้ยโดนเลย สวยครับ มาที่กุลิตครับแล้วกุลิตเห็นวีนี้ครับวีนี้ยังแย่งมาได้ วีนี้ครับเลนมาหนึ่งทีครับแล้ว fake shot กลับมาแล้ววินิซิอุสปั่นมาโอ้โหติดหัวบองแล้ววินี้โอ้โหคานเซฟว่ะ เฮ้ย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 เอาโอ้โหเลี้ยงเข้าโกทำไมเราเอา อะไรของมันวะ โอ้ดูดิครับเลี้ยงเข้าโกแล้วโป้งแดงใส่ด้วยนะดูทำตัวนะ โอ้โห อะไรวะ วินนี้มันโหดเกินหรือยังไงวะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าเกิดคลิปนี้ผมตัดอะไรไม่ดีก็ต้องขออภัยนะครับเพราะผมกำลังฝึกตัดในมือถือนะตอนนี้คอมผมพังครับนะ พอดีคอมพังครับผมเลยมาฝึกตัดในมือถือเนี่ยผมเจอบ่อยมากเลยผมโคตรจะเบื่อเลยนะเลี้ยงบอลเข้าโกเนี่ยโอ้แล้วก็กดออกไปครับ เนี่ยผมเบื่อจัดเลยนะอะไรแบบนี้เนี่ย เขาทำกันอย่างนี้เพราะมันไม่เสียดาวนะครับเป็นบั๊กเกมนะ ไม่เป็นไรครับช่างมันช่างมัน มาครับทุกคนเดี๋ยวนี้จะเป็นเกมท้าแล้วนะครับหวังว่าเกมนี้เขาจะไม่ออกนะ เจอแต่คนกดออกครับผมเล่นไม่ได้เต็มเกมสักทีจะเล่นวินนี้เต็มเกมให้ดูนะครับเล่นไม่ได้ด้วย ก็แบบมีแต่คนกดออกนะครับผมเล่นวินนี้เต็มเกมไม่ได้สักทีนะ อยากเล่นเต็มเกมให้ดูกันครับมีแต่คนออกไปครับเดี๋ยวเกมนี้เล่นเต็มเกมนะหวังว่าจะไม่ออก โอ้โหทำไมผมแหลกจังเลยเกมนี้ ผมโคตรแหลกอะครับ เฮ้ยผมโคตรแหลกอะครับทุกคน มันเป็นเพราะอะไร มาละมาละหายแหลกละ เมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับโคตรแหลกนะ อาจจะเป็นที่ปัญหาเซิร์ฟนะครับไม่ก็เน็ตนะไปครับ วินี้ครับนี่ไงวินี้ทำทางไปละ สังเกตดูนะครับเวลาทำทางเนี่ยวินี้จะวิ่งริมเส้นนะครับตัวนี้สวยครับจอร์ดเบสตัดได้แล้วเป็นเปเล่ครับเปเล่เปเล่โอ้โหเปเล่โดนว่ะ แล้วเป็นฟรีคิกไง แล้วผมไม่ฟรีคิกผมเล่นเร็วแล้ววินี้ครับเลนมาฮะ ลูกนี้ฟรีคิกดีกว่า นี่ไงทิมไปดิสวยมากโอ้โหลูซิโอมันเดือดมากครับทุกคน ลูซิโอโคตรโหดอะครับแล้วฟอร์รันครับจ่ายมาติดสวย มา เป็นเกมสวนกลับของผมละและนี่ครับมาที่จอร์ดเบสเฮา เปเล่จ่ายบอลไม่ค่อยดีนะครับ ริเบอรี่ครับมาที่ฟาร์มาเทนมาเทนให้มาริเบอรี่ริเบอรี่สวย โดนซัมปาต้าผมไปดิ แล้วนี่ครับมาที่จอร์ดเบสครับมาที่เปเล่เปเล่ครับอีลาสมาครับเปเล่อีลาสแล้ววิ่งอีลาสหักหลบเข้าใน หักออกนอกครับเปเล่ครับโอ้โหเปเล่หลอกหมดแล้วเปเล่ก็เปิดมาให้วินนี่ครับวินนี่เวเล่สวยครับพักอกแล้ววอลเล่นะครับวินิซิอุสโอ้โห เอาเรื่องว่ะ แบบนี้เขาเรียกปั้นเต็มระบบเอ้ยอะฮะแบบนี้เขาเรียกปั้นเต็มระบบนะครับ มาเด้ โอ้ยตัดไม่ทันริเบอรี่ครับริเบอรี่ยังไงริเบอรี่จ่ายมาที่เจอราร์ด เจอราร์ดไอ้โดนหลอกสวย เปเล่ครับมาที่จอร์ดเบส หักลมหนึ่งทีไปแล้วครับจอร์ดเบสแล้วสับแล้วครับเราเรียบร้อยจอร์ดเบสสับใครจะตามทันล่ะ จอร์ดเบสครับจอร์ดเบสจอร์ดเบสหักหลบมาแล้วปัดจอบลูกนี้อ่ะฮะ ติดวิดิกนะครับ นี่ไงเปเล่ครับ วินี้ไปไหนวะ นี่ไงวินี้มาแล้วครับเปเล่ครับสับมาแล้วจ่ายมาที่วินี้ครับวินี้ครับเลนมาหนึ่งทีหักหลบหนึ่งทีครับหักเข้าในครับไม่ได้ยังได้อยู่แล้ววินี้ครับโอ้โหไม่ได้ มั่วจัด ไปกันต่อครับทุกคนถึงมันจะมั่วซั่วตัวเหล็กนะครับแต่ว่าผมก็จะเล่นวินี้ให้ดูไปครับทุกคน มาที่เปเล่ครับแล้วออกมาที่วินิซิอุสครับวินี้ที่สับครับลูกนี้จังหวะนี้สับครับเอาติดที่เปีย ก็ด้วยความที่เป็นเม็ดเทานะครับจังหวะสับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พุ่งเท่าเม็ดแดงเม็ดส้มนะ ไม่เป็นไรครับ วินี้ครับมาที่กุลิตครับกุลิตออกมาที่เปเล่ครับเปเล่ให้มาวินี้แล้ววินี้ได้สับครับนี่ไง นี่ไงเลนครับหักเข้าในครับปั่นครับเรียบร้อยครับโอ้โห หักเข้าในแล้วก็หักออกนอกครับถึงจะเป็นเม็ดเทานะครับแต่ที่สังเกตได้นะครับวินิซิอุสเนี่ยเป็นตัวที่อนาล็อกคล่องมากนี่ไง หักซ้ายหักขวาครับอนาล็อกคล่องจัดเขาวินิซิอุส เป็นทุกร่างครับสำหรับวินี้อนาล็อกคล่อง บาเทนว่ะแล้วบาเทนครับยกไม้ฟอร์รันลูกนี้สวยลูซิโอโอ้โหลูซิโอแม่งกันโคตรดีครับทุกคนแล้ววินี้ครับมาที่เปเล่เอ้ยจอร์ดเบสนี่ว่านี่ไงจอร์ดเบสครับโอ้โหจอร์ดเบสก็อนาล็อกคล่องเหมือนกันแล้วจอร์ดเบสครับปัดจอ เฮ้ย วินี้ assist ว่ะ ทำเป็นเล่นนะครับยิงได้ assist ได้โคตรโหดนะครับวินี้ ตัวมันเก่งอยู่แล้ววินี้อนาล็อกคล่องนะครับวินี้เป็นทุกร่างครับอนาล็อกผิวมาก นี่ขนาดเม็ดเทานะครับเนี่ย สีดาครับมาที่เปเล่ครับวินี้นี่ไงวินี้วิ่งมาขอบอลแล้วแล้วเปเล่ให้วินี้ครับวินี้นี่ไงเอาตัวบังได้เอาตัวบังโอ้โหโดน โอ้โหโดนเอาโอเคโอเคฝั่งนู้นเริ่มดุนะครับ เริ่มเป็นพิทบูนะครับ วินี้ครับหักมาหักมาหัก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 ยิงแล้วเฮ้ย เซฟได้ไง ผมน่าจะปัดจอนะครับโอ้โหหักรัวๆนะครับเมื่อกี้หลอกรัวๆ นี่ไง วินี้ครับโอ้ยใจเย็นพี่โอ้ยใจเย็นพี่โอ้โหสไลด์ผมเอาตายเลย หยอกเล่นนะครับผมไม่สไลด์หรอก เอาเฮ้ย สวย มาที่วินี้ครับ โหวินี้มันแรงหมดมันวิ่งไม่ออกนะครับไม่เป็นไรครับ นี่ไงถึงจะแรงหมดนะครับอนาล็อกยังพิ้วอยู่อนาล็อกยังพิ้วอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Vinicius Jr ตัวนี้นะครับเป็นไงโหดปะโดยรวมนะครับคือตัวเป็นตัวที่เก่งมากๆวินี่มันเก่งทุกร่างอยู่แล้ว ก็เกมเอาตัวโกงมาแจกฟรีงี้โอ้โหสายฟรีหวานเจี๊ยบนะครับจะปล่อยผ่านได้ยังไงอะ สายฟรีนะครับใครที่ขาดปีกซ้ายหรือว่าขาดหน้าเป้านะครับเอาวินี้ไปเล่นได้ที่สำคัญนะครับร่างนี้ที่มันดีกว่าร่างทองที่ผมมีอยู่นะ นี่ครับจะเป็นร่าง111ก็ได้ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยมี boost ลุงนะครับแล้วด้วยความที่เป็น boost ลุงนะครับสามารถเล่นตำแหน่งรองได้โดยที่ OVR ไม่ลดนะครับอันนี้คือเป็นข้อดีสำหรับใครต้องการเอาวินี้ไปเล่นปีกนะครับแนะนำอัพเลี้ยงนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการเอา Vinicius นะครับไปเล่นหน้าเป้านี่เลยครับอัพยิงได้นะครับสำหรับ Vinicius ประมาณนี้ครับโดยรวมโคตรเก่งครับ skill 5 ดาวอีลาสมันสับพุ่งๆนะครับ Vinicius เก่งจัดครับตัวนี้คือตัวมันโกงนะไม่มีอะไรพูดเยอะครับตัวโกงเลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับชอบกดไลค์กด sub ให้ผมได้นะครับคอมเมนต์คุยกันได้ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ